เอานี่
เมื่อกี้พ่อว่าพ่อสั่งไปสองนะ เด็กๆช่วยกันใส่เองแล้วเห็นไหมเก่งมาก ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้คือไม่ช่วยเลยนะเนี่ย มันค้างแล้ว
ละอัน
มันค้างไปแล้วจ้าสาหร่ายพี่ไหมฉีกสาหร่ายเป็นเส้นเล็กๆให้หน่อย เด็กมากิน mk อีกแล้วนะครับ วันนี้ใส่
แสนอร่อยหน่อยทีละอัน
แสนอร่อย เอาใส่เข้าไปใส่เข้าไป
เอออารมณ์เดือด ก็นี่ไงนะ
วันนี้เด็กจะกินหมูเยอะไหมเนาะ
น้อยแต่ไม่กิน
เดี๋ยวเอาลวกก็ได้นะพี่ไม้สาหร่าย
โอ้ย พ่อแจ๊บหมดแล้ว
หมดแล้วนี่ไง
จะกินเส้นได้ไหมฟันหลุด
ได้สิ
ฟันหลุดนะ
ได้ โปรดใส่ให้หมดเลยลูก โอเค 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 ใส่ให้หมดเลยครับ
เธอระวังด้วย
โปรดพอก่อน หม้อเต็ม <laughs> หม้อเต็ม
ขอขออีกอันหนึ่ง
โอเค อันนึงโอเคลงมา
ขออีก
เอาเร็ว
ต่อรองแท้
ต่อรองแท้ส่วนมาสิ เร็วลูกหม้อเต็มแล้วเร็ว จะได้ทานเร็วๆ โอเค เอามือออกพอแล้ว มือออกพอแล้ว โอเค เก่งมาก อันนี้มาอีกหนึ่งจาน กินหมดไหมเนาะ คนนู้นยังไม่ตื่นอ่ะ พี่โปรดยังไม่ตื่นเลย
อ่ะ มีเพียงแค่นี้พอแล้วแหละ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะพ่อต้องทำให้ทุกอย่างใช่ไหมแต่เนี้ยอยู่ปสอง G สองกับ
ตอนนี้แค่ตีหนึ่ง
K สองแล้วต้องดูแลตัวเอง
พ่อ
พี่โปรดเดี๋ยวพ่อตักให้นะลูกรอรอเดือดก่อนนะ
อากงไม่บอกมันยาก
ต้องดูแลตัวเองแล้วใช่ไหม อันนี้ก็จะมีกินสาหร่าย อ่า เด็กๆชอบกินสาหร่าย มีแซลมอน มีหมูสไลด์
อืม
สองคนนี้กินบะหมี่หยก ส่วนคนนี้กิน
แล้วพ่อช่วยด้วยมองไม่ทัน
บะหมี่ไข่
พ่อแจ๊ จะกินมือเหรอ
ทันไหม
มันแกว่งอ่ะ จะกินมือเหรอ
เอาลงไปเลย
จะกินมือเหรอ
รอแซลมอนแป๊บหนึ่งพ่อตักให้ โอ้ยกินกับคนเกาหลี
หมดแล้วเจ็บเบื่อ
อันนี้นะครับ มีเต้าหู้ มีผัก มีสาหร่าย มีหมู มีแซลมอน ทั้งสามคนกินเหมือนกันเลย เดี๋ยวนี้กินกันเก่งแล้วเมื่อก่อนกินไม่เก่ง
มันเก่งขึ้น
เดี๋ยวนี้กินกันเก่งมาก ให้น้องๆกินกันก่อน แล้วเดี๋ยวไปไหนต่อนะลูก ซื้อขนมคนละกี่ชิ้น สามชิ้นเนาะ พอหยุดสองวัน สามวัน สามชิ้นเนาะ สามชิ้น เชิญขนมกี่ชิ้นลูก
สี่
สี่ โปรดเอาขนมกี่ชิ้นลูก
หก สามบวกสามสิบหกสามสามเก้าเก้า
คนนี้เอาสี่ชิ้น คนนี้เอาสามชิ้น โปรดเอากี่ชิ้น สาม โอเค มีน้องเชอร์สี่คนเดียวนะ แต่ว่าของเล่นเราไม่ซื้อใช่ไหม
อย่าซื้อ
มีตังค์บ่ล่ะ ขอตังค์ได้ไหมล่ะ
ไม่ค่ะ
อืม กินกันเก่งขึ้นเยอะ
จะไม่มีฟันอะไร
อันนี้เพิ่งเลิกเรียนมานะครับ วันศุกร์ก็จะใส่ชุดอะไรก็ได้ ส่วนน้องเชอร์ใส่ชุดเจ้าหญิง
ไปเวท
มาโปรดก็กินเก่งขึ้นเยอะนะ เมื่อก่อนมาโปรดกินหมูไม่กี่ชิ้นเองอะตอนนี้มาโปรดกินเนี่ย คนเดียวจานเนี่ย ก้ำใหญ่ จานเดียวเต็มๆเลยของโปรด กินกันเก่งขึ้นเยอะเลย อ่ะอ่ากินต่อกินต่ออ่าสองพี่น้องเขากินบะหมี่หยกสามก้อนนะครับจานใหญ่สุดกินสองคน นี่สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวมีซาลาเปากันอีกนะครับเด็กๆวันนี้ทานเก่งมาก
จะ
เป็นอย่างเงี้ยพามากินทุกวันเลย
จะจะเป็นซาลาเปาแล้ว
หืม
มันจะกินอันนี้แล้ว
หืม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  นี่
อ่ะเดิม
อืม
นี่อร่อยกินได้
เอากี่ตัว สองตัวสามตัว
หนึ่งพัน
นะโปรดได้กินเก่งนะได้หมดจานแล้วนะ
นี่อร่อยมาก นี่ของแต่
เด็กๆอ้าวพร้อมแล้วครับ
เสียงเป
เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆเอาขึ้นมาน่ะใครชวนน้องเล่น
ชม แชมป์เชิญปลั๊กไฟลูก
ขึ้นมาขึ้นมา อ่าลูกอ่ะ อ่ะ
ดูมันไม่มี
อึ๊บ
ให้เลือกก่อนอ้าวไม่สวยอ่ะ
อ๋อพ่อผ่าให้น้อง
ไปซื้อ
อ่าโอเคโอเคมาโปรดลูก เดี๋ยวอ่ะกินอันนี้ก่อนเดี๋ยวพ่อเป่าอันนี้รอ
จะมาหลังให้ลงก่อน
เอ่อสองคนกินหกลูกนะครับ อันนี้พ่อเป่าก่อนนะกินอันนู้นก่อน อ่าสอนเขาสอนเพื่อนๆที่ลูกกินหนังทำยังไง อ่าเขาชอบกินหนังซาลาเปา
แต่ให้เชอกินอยู่ฉันไม่กิน
อ๋อเอาหนังให้น้องหมดเลยโอเค
เร็วๆ ไปเสิร์ฟไว้นี่ก่อน
ถือก่อนสิอย่าใจร้อนสิวัยรุ่น
ไม่ใช่วัยรุ่นซะเลยฉันคนนั้นนะจ๊ะ
เดี๋ยววัยรุ่น ไหนเชอโชว์หนังก่อนฉีกหนังฉีกอย่างนี้อ่านี่ฉีกหนังฉีกอย่างนี้แล้วก็กิน น้องเชอชอบกินหนังซาลาเปา
พ่อไม่ต้องฉีกก็ได้นะ
ระวังไส้ร้อนนะลูก ไส้ร้อนเด้อ
กินได้กินของร้อนบ่อย
ดูสิทุกคนเอาหนังให้น้องเชอหมดเลยดูสิ อ่ะพี่ไม้
เธอก็กินหนึ่ง ก็ พ่อแจ๊ค ขนาด
ปีเลย
ไม่มาให้กินมาม่า จากหม้อนั้นฉันเลย
พี่ไม้กินแต่มาม่าลูกพ่อเห็นนี่แต่มาม่าเมื่อวานลงมาก็เห็นพี่ไม้กินมาม่า
ฉันไม่กินร้อนเลย แล้วทำไมไม่ให้เด็กกินบ้างล่ะ
ไม่เด็กไม่เอาเด็กกินไม่ได้ไม่ดี อ้าว bye bye ปิดคลิปก่อนเคี้ยวตุยตุยเลย
ไปปุย
bye บุยไหน bye บุย
ปีไม้
bye บุยก่อน bye บุยก่อนเร็ว มัวแต่บ่นพี่ไม้กันอยู่
ดูสิ หันไปพ่อแจ๊คหันไปมองก่อน
กว่าจะ กว่าจะสนิทกับพี่ไม้ใช้เวลากี่เดือน
หนึ่งสอง
ครึ่งปี
ก็จะดู
น้องเชอนานแค่ไหนก็จะสนิทกับพี่ไม้
ดู
ครึ่งปีปีหนึ่งอะ
บับดูบับดู
bye บุยมาปลด bye บุย อ่ามาปลด bye บุยค่ะเหลือแชมป์คนสุดท้าย bye บุย
ไปสิ
ฟันหลอ <laughs> ตลก ตลกฟันหลอ